ยาพิกุลขาว น้องนัท อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร
สัดส่วนนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกวิทยาเขตบางนาค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนัท นางสาวณัฐยาพิกุลขาว ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบ ขณะนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก คติประจำใจ ให้ประสบการณ์สอนคน ให้ความเป็นตนสอนเรา สุดท้ายนี้น้องนัทอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องนัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดนะคะสำหรับสาวงามหมายเลข สามสิบเอ็ด ค่ะ นางสาวที่คำพรทุ่งทะเลน้องโบนัส อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร
สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบหก ครับ กำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สามสิบเอ็ด น้องโบนัส นางสาวทิคำพรทุ่งทะเล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย น้องโบนัสพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นทูตวัฒนธรรมให้เกาะสีชัง ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องโบนัสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ